บายสวัสดีค่ะ ฮาวายก็พยายามถ่ายให้ท่านผู้ชมนะ แต่ว่ารถเนี่ยมันสั่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็กล้องเนี่ยไม่รู้ว่าฮาวายไป ไปโดนอะไรนะคะท่านผู้ชมในขณะนั้นเนี่ยตอนที่ฮาวายถ่ายอะฮาวายไม่ได้ใส่แว่นไง แล้วก็เออถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเลยนะคะแต่ภาพมันดูคมชัดดีแต่ว่ามันแบบโอ้โหสั่นไม่ไหวท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาโชว์นะคะว่ารถเมล์ไม่มีใครเลยมีแต่ฮาวายคนเดียว ก็มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมฮาวายตั้งใจนะคะในการกลับบ้านทุกๆวันนะคะอยากขึ้นรถเมล์กลับบ้าน เพราะว่าฮาวายเนี่ย standby ค่ะคือเตรียมพร้อมทุกวันนะคะทำงานไม่มีตารางงานท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าเจ้านายจะส่ง message มาเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าทุกคนที่ทำงานเป็นแบบนี้หมดเลยนะฮาวายก็ไม่รู้ว่าระบบนี้ที่ตรงนี้มันเป็นยังไงแต่ว่าฮาวายชินไหมคืองานที่เราอยากจะทำเนี่ย มันก็ต้องรอท่านผู้ชมแต่ว่างานใกล้บ้านเนี่ยเยอะแยะนะคะแต่ว่าฮาวายไม่ถนัดเลย ทำยังไงได้ท่านผู้ชมถ้าเผื่อว่าเราจะทำงานนี้เราก็ต้องรอแต่สุดท้ายเนี่ยฮาวายโอเคค่ะฮาวายรอได้นะคะตอนเช้าก็เลยขึ้น Uber มาทำงานทุกวันท่านผู้ชม ส่วนตอนเย็นนะคะในช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะฮาวายก็จะไม่เดินไปขึ้น ป้ายรถเมล์แถวที่ทำงานนะคะต้องเดินประมาณสิบนาทีนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมากไม่มีต้นไม้ไม่มีที่บังแดดใดๆทั้งสิ้นฮาวายก็เลยขึ้น Uber มาที่ ป้ายรถเมล์ใหญ่อย่างแรกเลยปลอดภัยท่านผู้ชมมี Security นะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะรอรถนานนะคะแต่ว่าก็มีห้องแอร์ในการรอท่านผู้ชมคือ มันมันดีกว่ายังไงเราก็ต้องช่วยร่างกายเราด้วยท่านผู้ชมนะเพื่อนฮาวายยังเคยบอกว่านะคะแหม ยังจะขึ้น Uber มาครึ่งทางเพื่อจะขึ้นรถเมล์นะคะท่านผู้ชมการขึ้นรถเมล์ครึ่งทางกลับบ้านนะท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะฮาวายประหยัดเงินน่ะสองร้อยกว่าเหรียญนะคะต่อเดือนนะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าฮาวายขึ้นรถ Uber ไปกลับหมดทุกตอนเลยเนี่ยฮาวายเสียหกร้อยกว่าเหรียญนะคะท่านผู้ชมคือมันแพงอ่ะมันพูดไม่ถูกมันแพงมากๆเลยนะคะสำหรับขึ้น Uber เนี่ยแต่ว่าถ้าตอนเช้านะสามารถขึ้นรถเมล์มาได้ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยโอ้โหยิ่งประหยัดไปใหญ่ท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรค่ะชีวิตเราก็แล้วแต่นะที่จะเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมก็ทำตามบทบาทไปเหมือนที่ฮาวายเคยบอกค่ะธรรมชาติที่นี่นะฮาวายถือว่านะ มันก็คือธรรมชาติทะเลทรายทะเลทรายจริงๆเลยหลายๆคนบอกว่าไม่ไปเก็บเห็ดเหรอคะตอนนี้เขาไปเก็บเห็ดกันแล้วนะคะฮาวายอยู่เขตทะเลทรายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮาวายไม่เคยมีความรู้เรื่องเห็ดด้วยค่ะขอให้ฮาวายซื้อกินก็พอท่านผู้ชมถ้าจะไปเก็บขายยังไงฮาวายไม่ไหวหรอกฮาวายไม่มีความรู้จริงๆแล้วฮาวายอยู่ในเขตทะเลทรายนะคะแค่มีต้นไม้กระหล่อมกระแหลมแบบนี้ถือว่าดีแล้วจริงๆพอฮาวายอ่านคอมเมนต์บางทีฮาวายก็ยิ้มนะท่านผู้ชมแต่ฮาวายเข้าใจนะคะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้ว่า เอ่ออเมริกาเป็นยังไงไม่เคยมาไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นเขตที่ฮาวายอยู่แล้วฮาวายก็อยากให้รู้ว่าฮาวายอยู่ในเขตทะเลทรายค่ะ แต่ก็ไม่แย่เหมือนกับที่ลาสเวกัสนะคะลาสเวกัสนะคะร้อนมากแดดแรงมากกว่านี้อีกนะคะฮาวายถือว่าที่นี่โอเคนะคะ เขตตรงนี้นะคะที่ฮาวายเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นเขตบ้านทหารหมดเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่บ้านสวัสดิการนะคะ คือทหารทุกคนเนี่ยนะคะ ใครที่เป็นทหารอเมริกันเนี่ยเขาจะมีสวัสดิการมากมายท่านผู้ชมเรียน college ฟรีนะคะ สามารถที่จะเรียนได้เท่าไหร่ก็ได้ตามที่ใครอยากจะได้นะคะท่านผู้ชม แล้วทุกคนก็จะได้บ้าน มันจะมีโปรแกรมต่างๆ มากมายนะคะ คนก็เลยนิยมเป็นทหารอเมริกันค่ะมันคุ้ม มันคุ้มแต่มันก็เสี่ยงด้วย และอย่างหนึ่งนะได้ความอดทนท่านผู้ชม รัฐบาลอเมริกันนะคะ ดูแลทหารทุกคนจริง ๆนะคะ แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยอยากเป็นทหารที่นี่คือง่ายๆท่านผู้ชมไม่มีการบังคับอะไรทั้งสิ้น สมัครเลย เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเวลาเป็นทหารแล้วเนี่ยมันจะมีสวัสดิการอะไร รัฐบาลจะช่วยอะไร มันคุ้มจริง ๆ ในระยะยาวค่ะท่านผู้ชม หัวใจนึกถึงแต่ร็อกซี่ท่านผู้ชม ก็เห็นว่าที่นอนของเขาเนี่ยเขากัดจนเลอะเทอะมากมายฮาวายก็ซักให้เขานะคะ อาทิตย์ละครั้งนะ แล้วแต่เชื่อไหมว่าหลังจากที่เขาว่ากัดไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วฮาวายก็ซ่อมแซมให้เขาอะเขาดันไม่กัดซะอย่างนั้นน่ะฮาวายก็เดินไปนึกไปนะ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีท่านผู้ชม ราคาถูกกว่าที่สั่งออนไลน์ เป็นห้าเท่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ราคาถูกจริงๆอะแล้วฮาวายนึกอยู่นะว่า ถ้าซื้อไปดีๆอย่างเงี้ยมันจะกัดอีกไหมเนี่ยฮาวายก็นั่งนึกนั่งนึกนะ อันนี้คือเบาะใหญ่นะตัวอันจริงๆแล้วถ้าเห็นในสายตาจริง ๆ แล้วก็ใหญ่ แต่สรุปแล้วเนี่ยเขาไม่มีปลอกค่ะเขามันเปลี่ยนมันซักไม่ได้อะฮาวายก็เลยถอดใจว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยมาดูใหม่ก็แล้วกันให้มันใช้อันเดิมไปก่อน หลังจากกลับมานะคะ ก็พาไปเดินแดดร้อนๆหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ไปที่สนามหมามาท่านผู้ชม สามสิบสาม องศาค่ะ กลับมาสภาพแบบนี้เลยนะคะ กิน snack นะ แล้วก็กินน้ำแอร์เย็นๆ แบบนี้เลยร็อกซี่ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะนอนได้หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ เดี๋ยวฮาวายจะเอาภาพมาให้ดูนะคะว่าในแต่ละวันน่ะร็อกซี่เขาอะไม่ได้โดนทรมานนะ หลายๆคนบอกว่าฮาวายทรมานร็อกซี่ให้ร็อกซี่อยู่บ้านคนเดียวนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยฮาวายอ่ะจะเอาภาพมาให้ดูแล้วกันว่าทรมานหรือว่าสบายนะคะ วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี รักตัวเองมากๆ สวัสดีค่ะ